Gee Star IG ร้อนฉ่าเลยนะครับกับแอฟทักษอรกับลุคแซบขึ้นบนปกนิตยสารดังคนแห่ชมกันเพียบเลยนะครับ และดูเหมือนว่านาทีนี้นะครับจะเป็นช่วงเวลาทองของนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนะครับเพราะหลังจากละครดราม่าหนักเรื่องแค้นได้ on air ออกไปก็ทำให้หลายๆคนนะครับได้เห็นอีกหนึ่งความสามารถในการแสดงของสาวแอฟทักษอรนะครับอีกทั้งยังทำให้เราได้เห็นลุคที่แตกต่างของเธอมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และนอกจากนั้นนะครับระยะหลังนี้เรามักจะได้เห็นสาวแอฟนะครับในลุคสวยแซ่บมากยิ่งขึ้น อย่างล่าสุดนะครับสาวแอฟของเราอวดลุคในชุดเกาะอกขึ้นปกนิตยสารแพรวนิตยสารแฟชั่นชื่อดังในบริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ และแน่นอนว่าสำหรับลุคนี้นะครับเรียกยอดกดไลค์ได้มากถึง 60,000 ไลค์กันเลยทีเดียวแบบนี้นะครับถ้านิตยสารวางจำหน่ายแล้วก็หลายๆคนน่าจะอยากเห็นเซ็ตของลุคนี้เต็มๆว่าจะปังและฮอตปรอทแตกขนาดไหนนะครับ และแน่นอนว่าหากใครนะครับต้องการติดตามเธอนะครับแอดมินจะขึ้น IG ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากกดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย